ท่านสาธุชนบ,บริษัททั้งหลายพเศษตรนาก่อนได้พูดเรื่องราวเกี่ยวกัวดบาัานลุงโคต่ความจริงก็เกี่ยวกับเรื่องเฉพาะที่ว่าจะต้องไปวัดบา้านลุงโคที่ต้องพลาดเพียงเรื่องอื่นไปบ้างก็เพราะว่ามีนังสือฉบับหนึ่งที่ว่าคุณอรุณชยันโตซึ่งไปรองญาตาวาดนำมาส่งให้ ท่านมีหน้าที่ตรวจสอบจดหมายแล้วก็ตอบจดหมายส่งใบโมทนาในจดหมายแจ้งมาว่าเขตส่งที่เขตที่ส่งมาจริงๆเขาประทับตรามมาจากสำเสนในกรุงเทพ,พ <c oughs> ตามจดหมายนี่ดีมากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอาตามากำลังจะเล่าเรื่องความเป็นมาให้พระทราบว่าคนเราเกิดมาในโลก ความจริงตอนนี้จะพูดเรื่องตายๆกันนะเรื่องตายของงดไว้ก่อนถ้าทําใจดีไม่ได้ก็ตายไม่ดีเหมือนกันตายแล้วไม่ดีจดหมายฉบับนี้พูดมาดีมากกําลังค้นหาจดหมายที่ก็ด่ามาจะความจริงมันบินร้อยๆฉบับเขาด่าดา่ดามาตะมาก็เก็บเก็บเก็บเพราะมันได้เศษกระดาษจะใช้ ถ้าความรู้สึกไปยังไงไม่รับจดหมายก็ต้องตอบว่ามันชิน,นแล้วถูกด่าที่ใจด้านมันชินไม่มีความรู้สึกแต่บังเอิญจริงๆกำลังค้นหาจดหมายดา่าจดหมายด่าอยู่ก็มาเจอจดหมายฉบับนี้ที่ส่งมาพอดีเธอเขียนลงว่าวันที่สิบสิงหาคม2527 ยานหน้าวาสิทธิ์หลวงพ่อปานขนานแท้อำเภอเสนาจังหวัดพระนครเสียยุธยาเรียนมหาวิระทตวโรดิงดำเราได้ยินกิตติศัพท์ของเจ้าโด่งดังมากมานานแล้วโดยเฉพาะในกรมทหารในวังและในกรุงเทพการแสวงหาชื่อเสียง การแสวงหาชื่อเสียงลาบยศสุขสรรเสริญของเจ้านั้นเจ้าอาศัยบุญบาร,รมีของงพ่อปานเป็นสะพานแล้วก็เป็นบันไดในการเดินไปสู่สามก่อคือกินกามเกียดของเจ้าเดี๋ยวขอยาดสั่งน้ำมูกหน่อยแล้วก็เรารู้ประวัติของเจ้าได้ดี เราจะกล่าวพอเป็นสังเขปให้เจ้าฟังเจ้าบวทมาจากที่อื่นแล้วมาอาศัยอยู่ที่วัดบานโค <c oughs> เจ้าไม่ได้เป็นคนสนิทสนมกับหลวงพ่อปานเหมือนดังที่เจ้าเขียนโกหกชาวโลกไว้ในหนังสือของเจ้าแต่เจ้าได้บังอาจเอารูป <c oughs> เอารูปจำลองซึ่งท่านได้ทำเอง ไว้กับมือใส่ปีเป็นปีอาไปยำหน่ายจ่ายแจกที่ไรได้เงินมาจำนวนมากแต่ก็เจ้าไม่เอาเงินเข้าวัดเจ้าใช้วิธียักยอกไปเป็นส่วนตัวและในช่วงนั้นชีวิตของเจ้าก็มีเรื่องผู้หญิงเข้ามาผัวพันด้วยซึ่งชาววัดบารุงโคเวลานั้น เขาเรียกเจ้าว่าเจ้าเละระ,ละ,ละความประพฤติของเจ้าตั้งแต่อดีตมาจนถึงปัจจุบันเจ้ารู้ตัวของเจ้าได้ดีว่าวิบากกรรมของเจ้าจะเป็นอย่างไรสาเหตุอะไรเจ้าจึงออกมาจากวัดบันโคเจ้าถูกวิสุกอุบาสิากาครวัตขับไล่เจ้าออกมาจากวัดบันโค เพื่อความโกหกจอมกระล่อนของเจ้าเรายกย่องให้เจ้าเป็นนักโกหกเอกในโลกแต่ได้ชินใจนะ <c oughs> เจ้าระเจ้าจงตั้งใจอ่านให้จบเรามีความหวังดีกับเจ้าจึงเขียนมาเตือนสติแต่มันก็สายไปแล้วเพื่อนเอย๋ยที่เจ้าจะกลับตัวเจ้าทํากรรมใดไว้ย่อมรับผลก,กรรมนั้นตถาคตกล่าว เจ้าไม่ใช่พระอระหันต์แต่เจ้าประกาศตัวว่าเป็นพระอระหันต์เจ้าอ้างอิงว่าพระพุทธเจ้าเป็นปู่ของเจ้าเจ้ากล้าพูดโอวดอุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนให้ประชาชนหลงเชื่องมงายอยู่กับความโกหกกะล่อนของเจ้า <c oughs> ดังนั้นเราขอปรับอบัติประราชิกข้อที่สีแก่เจ้า คืออุตริมนุสธรรมที่ไม่มีในตนพระพุทธองค์ทรงอุปมาพิสุผู้ปราชิกว่าอุปมาเหมือนยอดตานยอดด่วนหรือคนคอขาดปิดประตูสวรรค์นิพพานโดยเด็ดขาดอาบภูมิสีเท่านั้นที่จะเปิดประตูรับเจ้าเจ้าฤรระ ไม่มีใครบันดาลให้เจ้าไปอาบายขูมสีแต่ตัวของเจ้าทำตัวของเจ้าเองน่าเสียดายพระพุทธองค์ทรงตรัสว่าจงเป็นพิสุ์มาเถิดนั่นแน่คนไม้นั่นแน่เรือนว่างเธอจงนั่งอะไรวะจงนั่งขยงเพ่งฌานเจ้าจงนั่งเพ่งฌานไปเถิดแต่ตรงนั้น แต่ตรงถิ่นตรงก่อนข้ามกับเจ้าทําตัวเหมือนกับทัพพีที่ไม่รู้รถแกงเทจนาสอนเขาแต่ตัวเองไม่ปฏิบัติเจ้าจึงต้องรับผลของกรรมแบบนี้เจ้าเละละเจ้าคือคนห่มผ้าเหลืองไม่ใช่พระสินห้าข้อของเจ้ายังไม่มีเลยแล้วเจ้าจะไปรับไปรักษาสินสองยี่เจได้อย่างไร เวลานี้จิตของเจ้ามีแต่ความร้าร้อนรุ่มหลงนั่นแหละอบายภูมสีเปิดรับเจาแล้วผู้วังดี <c oughs> นี่รวมความว่าเป็นจุดหมายของผู้หวังดีสถานที่ส่งเป็นสถานที่ทำการประศรีที่สามเสนกรราทับตรามาอย่างนั้นนะที่เรื่องนี้มาอ่านเพราะอะไร ก็กว่าสงสารคนเขียนคนเขียนบอกว่าเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อปานขนาดแท้ความจริงน่าจะตอดั้งเดิมลงไปด้วยนะแล้วก็บอกว่าหลวงพ่อปานอำเภอเส้นนายุธยาต่อตัวเองกับไม่กล้าเขียนชื่อมาและไม่กล้าบอกที่อยู่ความจริงหนังสือฉบับนี้มันเป็นบัตรสนเท่แด้ก้นดาเพื่อนบิสฑสมรณเณร ผมเห็นว่าการที่ท่านดา่าแล้วด่ามาเป็นบัตรสนเทศนีถ้าบังเอิญผมเป็นจริงตามนั้นมันก็ไม่อยากไม่มีใครอ่านด้วยนี่นอกจากว่าคุณอรุณซึ่งเป็นรองเจ้าวาดคือ <c oughs> เป็นรองเจ้าวาดพระธาตทรงเธออ่านคุณอรุณอาจจะรู้หนึ่งองค์รู้ก่อนผมแล้วก็ผมมาออ่านผมก็รู้อีกคนหนึ่ง ถ้าหนังสือถึงผมพู้ฉีกทิ้งก็ไม่ได้ประโยชน์เลยเป็นคำด่าของท่านผู้นี้ไม่มีประโยชน์แต่เ,เพื่อสงเคราะห์ท่านและส่งเสริมท่านให้มีประโยชน์ผมจึงเอาหนังสืออันนี้มาอ่านให้บรรดาพวกท่านฟังว่าตามธรรมดาคนเราเกิดมาเนี่ยที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านติโลเกอ,อนินิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก ท่านผู้นี้ท่านบอกว่าผมเอาหลวงพ่อปานไปนสะพานอันนั้นจริงเพราะยังไงไงผมก็ต้องเกาะหลวงพ่อปานเพราะปานเป็นบุรพาจารย์ของผมแต่ว่าตอนหนึ่งท่านบอกว่าผมบวชมาจากที่อื่นาอาศัยวัดบารังโคอยู่ตอนนี้เลยเกิดความเข้าใจว่าท่านผู้นี้ไม่รู้เรื่องจริงของวัดบานุมโคเลย ความจริงที่ผมจะบวชหลวงพ่อปานเป็นเจ้าภาพเป็นผู้จัดการท่านเป็นครูรัตนาพิรมวัดบันแผนเจ้าหน้าตบบลเป็นอุปชาหลวงพ่อเล็กเป็นกรรมวาจา,จารยาอาจารย์เจิมเป็นอนุสาวรนาจารย์และก็หลวงพ่อปานให้สิงก่อนตอนให้สินอันนี้มาตอนหนึ่งท่านบอกว่าเอารูปเหมือนหลวงพ่อปาน ทำเองแล้วก็ไปแจกไปแจกไปทําการเรียรยัยกมรรดาประชาชนได้เงินมากไปส่วนตัวอีตอนนี้หนักใจหน่อยส่วนตัวนี่ผมไม่มีกับเขาอยู่แล้วแต่ความจริงแต่ผมจะหาเงินส่วนตัวมันก็ไม่ยากผมเป็นนักเทศอยู่แล้วนี่ผมเป็นทั้งนักเทศเป็นทั้งนักสวดสังฆะเงินเหลือหลายพ่าจีวรก็เยอะได้ปีละมากๆแต่ก็ไม่เคยเหลือแจกหมด อันนี้ก็บอกที่ปรรดาพิสุสธมมาเนวาสบริการไล่ามาก็ไม่เห็นมีใครเขาไล่เมื่อผมป่วยผมไปก็ไม่เห็นเขาไลา่เขาก็มาหากันก็มีคนกลุ่มน้อยเท่านั้นที่แสดงความไม่พอใจแล้วก็มาขอของนิดหน่อยผมไม่ให้ขณะที่ป่วยก็มาขอเครื่องไฟฟ้าจะไปใช้ผมก็ไม่ให้บอกบป็นขอสงสงเขาก็ไม่ชอบใจ แล้วมีอะไรอีกเกี่ยวกับเรื่องผู้หญิงในวัดวันโคนี่ไม่มีเรื่องผู้หญิงยุ่งเลยส่วนใหญ่นะแต่มีอยู่คราวหนึ่งผมจําไม่ได้ว่าผมบวชในบรรษาที่สองหรือที่สามที่สาม,สามจำไม่ได้ตอนนั้นมีคนคนหนึ่งบวชแล้วก็ย่องเข้ามุดมุ่งเข้าไป ไปนอนในมุ้งของลูกสาวคนที่มารักษาตัวที่มาจากกรุงเทพพอรุงขึน้นหลวงพ่อปานทราบจากคนพูดกันก็เรียกไปสอบสวนเงียบๆเมื่าาอทราบขาตามความเป็นจริงทั้งเอาเงินให้แปบาทบอกไปเปซื้อเครื่องศึกเสียแล้วออกไปจากที่นี่ที่ตอนนี้บรรดาท่านทั้งหลายอาจจะคิดว่าหลวงพ่อปานเอาเงินอะไรมาใช้ ว่าจริงหลวงพ่อปานทรัพย์สินส่วนตัวของท่านมีที่เป็นครวาตท่านยังมีอยู่ท่านอาจจะเอาเงินตอนนั้นช่วงนั้นมาใช้ก็ได้ถ้าบังเอิญเป็นเงินถวายส่วนตัวท่านใช้อย่างนั้นก็ไม่ผิดเป็นการทําให้คนอ้อเป็นการกําจัดคนที่สร้างความเสียหายออกไปจากวัด <c oughs> แล้วก็รายนี้สําหรับเรื่องนี้นะมีเรื่องเดียวที่วัดนหลวงโครเรื่องผู้หญิง นอกนั่นก็ไม่มีใครอีกแต่ผมเข้าใจว่าคนเจ้าของบัตรสนเทศนี่รู้เรื่องนี้ดีกว่าคนอื่นเพราะอะไรไหมว่าสำนวนที่พูดมาในบัตรสนเทศนี่เหมือนกับสำนวนของเขาเมื่อสมัยที่เข้าบวถถ้าถามว่าผมรู้ตัวไหมก็อันนี้ก็ขอไม่ตอบละมั้งถ้ามีอะไรอีกผมก็จำไม่ค่อยได้อ่านไป เขาว่าโออัตรีมนุษยธรรมอันนี้ก็เป็นเรื่องของชาวบ,บ้านจะได้รู้แล้วผพฝึกคนได้เป็นแสงแสงคนแล้วแต่การที่เรียกพระพุทธเจ้าว,ว่าปู่นี่ผมไม่เคยเรียกผมเคยบอกว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อผมพระทุกองค์ต้องถือว่าเป็นลูกของพระพุทธเจ้าทุกคนแล้วก็อะไรอีกเนาะอ่านไปก็จาไม่ค้นได้เอัสองสพยผมอ่านใหม่ๆนะ อีตอนหนึ่งเขาบอกว่าผมอวดตัวไปพระหรหันผมก็เคยบอกกับท่านแล้วว่าผมไม่ได้บอกว่าผมเป็นพระหรหันมีบางท่านเบียกรว่าผมเป็นพระหรหันบ้างบางท่านก็บอกว่าผมไม่ใช่พระาราหันเป็นพระผู้ทรงฌานผมก็ปฏิเสธไปหมดแล้วว่าผมไม่ยอมรับทั้งความเบ็ยรรหันหและผู้ทรงฌานให้ทุกคนมีความเข้าใจว่าผมต้องการอย่างเดียวคือบทเพื่อความพ้นทุกข มันจะพ้นได้แล้วไม่ได้ก็แล้วกันนี่เรื่องของจดหมายมีเท่านี้นะแต่ผมก็สงสัยเหมือนกันไอจดหมายฉบับนี้มันก็มาพอดีที่ผมเตรียมตัวจะไปวัดบ้านมโคถแต่หากว่าเขาตั้งใจจะด่าผมนี่ผมไม่สะเทือนหรอกครับถ้าผมเลวตามนั้นผมไม่นำมาเรื่องนี้มาอ่านถ้าผมเลวตามนั้นจริงๆเรื่องก็ไม่เงียบถึงป่านนี้ เรื่องตั้งยี่สบสามสิบปีมาแล้วไม่น้งเงียบไม่ได้หรอกครับถพราะเรื่องเลวใหญ่อันนี้ก็ไม่ได้ปฏิเสธถ้าไม่ใช่แก่ตัวแล้วหาโออุตริมนุสธรรมเรื่องชานิยานต่างๆอันนี้ผมไม่ทราบผมมีอะไรบ้างแต่ว่าพระก็ดีเนงก็ดีอุบาสกบาศิกาก็ดีที่เขามาศึกษาเพื่อระมฐานต่างคนต่างได้กัน สำหรับรูปเหมือนรูปเหรียญหลวงพ่อปาน,นั้นก็บอกผมทำขึ้นผมอาจจะทำก็ได้แต่ผมมีผมก็มีสิทธิ์จะทำในเมื่อผมไม่รู้สิทธิ์รูปครูบาอาจารย์ลงมาแจากเกี่ยนยังไงไป,นไปในเมื่อคนเขามีความเคารพเดี๋ยวนี้ผมยังทำอยู่แต่ว่าสมัยนั้นยังไม่ได้ทำก็บังเอิญไปพบเข้าจริงๆว่ามีอยู่และผลจริงๆมหาศาลมาก ถึงก็คนเป็นลองกันหลายแบบคราวหนึ่งเดินทางผ่านยุวรายมีญาติโยมคนหนึ่งมาเอาข้าวมาทําบุญก็แจกให้ท่านถ้าท่านถวายก็แจกให้ผมไม่ได้คิดสตังค์ขากลับมาไปราชบุรีกลับมาทั้งบกมือเรียกกันใหญ่ทั้งคลองถามว่าเหรียญทองแดงรูปหวัวปานที่ติดมานะ่ะมีไหมบอกยังมีเยอะ ต่างคนต่างก็เอากันต่างคนก็ต่างก็ทำบุญถามว่าทำบุญเท่าไหร่พิ่บอกไม่ทราบครับหลวงพ่อไม่ได้ตั้งราคาไว้ทำก็ให้ทำบุญก็ให้จะขอเฉยเฉยก็ให้แล้วก็มีโยงคนที่รับเป็นคนแรกบอกท่านไม่น่าจะให้เฉยเฉยถามว่าทำไมหลังจากท่านไปแล้วเนี่ยไม่มีเรื่องเกิดขึ้นสามเรื่องเรื่องแรกคือพมออกไปหลังบ้านเอาเอาเหรียญนี่แขวนก็ต้นไม้ยิงไม่ติดครับ ยิงเท่าไรก็ไม่ออกเบนเบนปืนไปทางด้านอื่นกระสุนนัดนั้นตังปังทันทีและบริการที่สองผมเองคล้องเหรียญนี้ไปให้หมอฉีดยาหมอแทงในเขา่าต้องเอาเหรียญออกจากตัวจึงแทงเขา่าที่บริการที่สามไม่ว่าเหรียญนี้มีประโยชน์มากลูกของเล็กๆกำลังวิ่งแข่งอีกคนหนึ่งก็เกรงว่าไกาจะมีอันตรายจากอย่างอื่น ถ้าไปพร่องคอแกไว้ก็พอดีวันหนึ่งจะไปพายผ่านตกน้ําพอดีก็ว่ายน้ําไม่เป็นลอยไปนู่นหน้าบ้านโนยนเงินชี้ให้ดูห่างไปประมาณสองร้อยเมตรก็บังเอิญเด็กนอนหงายไม่ตายเรื่องอัศจรรย์อย่างนี้ครับเจ้าบ้านเขาก็มาถามผมเอาเหรียญนี่ให้ดูเหรียญนี่เด็กอยู่ที่คอเด็กแล้วหมอคนที่ฉีดยาก็มายืนยัน กรวกว,วันนั้นมีเหรียญยุ่2สองพันเกือบหมดมึงมั่งกูมั่งมึงมั่งกูมั่งหมดเกือบหมดบางรายมาคนเดียวขอไปสิบอันทําบุญเผือลูกเผื่ล้านท่านถามว่าเท่าไรผมบอกไม่ต้องและไม่ตั้งราคาคนนั้นเบอร์สิบบอกท่านสักองค์ละสามสิบาทก็ดีก็เลยบอกว่าอย่าตั้งราคาได้โยมเป็นของว่ปาป่าท่าน นี่ความจริงไม่ได้แก่ตัวบอกความจริงให้ฟังในการฟังเรื่องนี้ท่านฟังแล้วก็อย่าไปโกรธคนพูดนะคนด่ามันนี่ดีมากผมต้องขอชมเชยแต่น่าเสียดายว่าท่านไม่ได้เขียนชื่อของท่านมาผมขอให้สัรรมยาท่านว่าท่านนี้คือว่าคุณแอบดา่า คำว่าคนแอบด่าไม่ได้หมายี่งชื่อคนคือแอบแอบด่าไม่ด่าตัวหน้าด่าไม่แล้วก็แอบไม่ไม่เห็นไม่ให้รู้ไม้แต่กระตั้งชื่อกจรทีว่าความต้องการของคนแอบด่านี่จะด่าผมจะทําลายผมแล้วทําลายวัดบันงโคถ้ายาคิดว่าผมจะไปแย่งทรัพย์สินที่วัดบันงโคก็เป็นไปไม่ได้ เพือการไปวัดบรรโคของผมเที่ยวแรกหมดเงินไปคิดแล้วทั้งหมดประมาณหมื่นบาทเศษมันเสียแล้วผมก็ต้องเสียอะยได้ทางวัดที่ญาติโยมุู้บริษัทมาทําบุญวันนั้นก็ไม่ได้ต่อไปถ้าวันที่ยี่ห้าพฤศจิกายนจะหนักกว่านั้นมากขบวนอาจจะใหญ่ว่าเดิมตั้งหลายเท่าอาจจะเกินสิบเท่าเพ้นดาลูกหลาของผมมาก ทุกคนก็อยากเจอมักัการวัดบรรโคเพราะน้องนักการพ่อป่านที่วัดบรรโครเองอยากจะเห็นวัดถ้าผมมีความเข้าใจว่าจดหมายฉบับนี้ท่านเบครูให้ใครเขียนด่ามาแล้วผมก็ไม่ไปแล้วประโยชน์จะเป็นไงวัดบรรโครขาดไรายได้ผมก็ยังเพิ่มไรายได้ตามปกติของผมอยู่ผมอยู่วัดนี่ญาติโยมมาก็ไม่เสียกําลังใจ แต่ว่าเข้าใจว่าผู้เขียนจดหมายนี้ไม่ได้มีเจตนาจะบด่าผมตรงการด่าแบบนี้ท่านก็ไม่รู้จักผมซะด้วยดิท่านบอกว่าผมบวชมาจากที่อื่นแต่ความจริงไม่รู้เรื่องของผมเลยผมบวชวัดาบาันโคท่านยังไม่รู้เรื่องเรื่องอื่นท่านจะรู้ได้ยังไง อีกเรื่องหนึ่งที่เรื่องท่านใหญ่เข้าใจได้ดีและรู้ดีของอื่นคือการมุดมุ้งเข้าไปหาลูกสาวคนที่มารักษาตัวที่วัดบรรโครอันนี้ท่านจะรู้ดีมากจนท่านหลวงพ่อปานสั่งให้สึกออกไปให้เงิน80บบาทให้ไปซื้อเครื่องศึกแล้วก็ศึกเสียแล้วก็ศึกตามคำสั่ง ถ้าว่าจะไปทีฟังแล้วผมไม่โกรธเพราะอะไรเพราะว่าผมกําลังจะหาจดหมายด่าผมเมื่อรับจดหมายด่าแล้วมีความรู้สึกเป็นยังไงนี่ทุกองค์ต้องพยายามนะอย่าลืมว่าผมเนี่ยเขาใช้เสียงดอด่าตัวหน้าผมยังนิ่งได้แต่ว่าหนาด่ามากๆก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าเป็นยังไงแต่ว่าการใช้จดหมายด่าเนี่ยมันชินมีคน ที่คิดรับมาแล้วจากจะมาอยู่ที่นี่เกินกว่าสองร้อฉบับด่าตรงๆแบบนี้ผมอ่านที่ไรผมก็ยิ้มทุกทีได้เศษกระดาษไปใช้กำลังใจของเราต้องวัดเขาด่ามาแล้วก็ต้องดูตามที่พระพุทธเจ้าทรงจัดที่พระพุทธเจ้าทรงจัดว่านัติโลเกอินทิโตคนไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลก นินทาระสังสาคือชื่อวันนั้นนินทาเราสันเสริญเป็นธรรมดาของชาวโลก <c oughs> เราจงอย่ากโกรธคนนินทาแล้วก็อย่าดีใจพื่มใจเกินไปสำหรับคนสันเสริญทั้งนินทาแระสันเสริญไม่ได้มีประโยชน์กับเราเลยหมายความเขานินทาเราว่าชั่วแต่เราไม่ได้ชั่วตามเขาอย่างจดหมายฉบับนี้ หนังสือที่คุณแอบด่าส่งมาให้ชื่อว่าคุณแอบด่านะไม่ใช่ชื่อคนแอบแอบด่าแล้วก็ส่งมาอย่างนี้อ่านแล้วก็หน้าหัวเราะมากกว่าน่าเสียใจเริ่มต้นพับท่านบทมาจากที่อืน่นอาศัยว่าบรรโคอยู่ท่านนี้พอใจแล้ว <c oughs> แล้วก็ท่านด่ามาแล้วก็ดูเราชั่วตามนั้นไหม ถ้าชั่วตรงไหนปรับปรุงใจปรับปรุงกายให้ดีย่า้ชั่วไปอีกต้องชมคนด่าว่าะเขาติเราเขาเตือนเราให้ตัง้งความดีให้ทรงความดีไว้แต่ว่าถ้ามาเอินเราดีเราไม่ชั่วก็จงอย่โาโกรธคนด่าพูด่าเขาด่าว่าชั่วแต่เราไม่ชั่วเราก็ไม่ได้เลวตามคำกับพูดถ้าเราเลวเ็าชมเราว่าดีเราก็ไม่ได้ดีตามคำกับพูด ที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าความดีหรือความชั่วยอยู่ที่การปฏิบัติฉะนั้นขอบรรดาเพื่อนพิสุทธิ์สำเนียนญาโยมพุทธบริษัทฟังข่าวเล็กน้อยนี่แล้วจงอย่าเสื่อมใจความจริงคิดว่าท่านผู้นี้คุณแอบด่านี่คุณแอบด่าก็จ่องด่าเงียบๆข้ามาส่งผมโดยเฉพาะ เข้าใจว่าจะไม่พอใจวัดบันโคทั้งนี้เพราะอะไรเพราะเป็นการตัดลาบริทรอนกันอย่างหนักสำหรับผมถ้าถูกดา่าผมยับยั้งผมได้สตังได้สตังตอนไหนผมไม่ไปผมก็ไม่ต้องจ่ายอเงินที่ไม่ต้องจ่ายเป็นเงินได้เตินพิจิกาได้อย่างน้อย,อยจริงๆขบวนของเราขาบวนทั้งหมดจริงๆจ,จะต้องจ่ายเกินกว่าแสนบาท คนที่มีรถนำรถไปบ้างคนที่ไม่มีรถเหมารถไปทั้งหมดคิดรวมแล้วต้องเกินกว่าแสนบาทเป็นค่าใช้จ่ายแต่ว่าถ้าไม่ไปเอาเงินเกินกว่าแสนบาทมารวมกันวาที่วัดท่าสงก็จะมีเงินมากขึ้นแล้วนอกจากนั้นเงินที่บรรดาญาโยมพุทธบริษัทมาทุกวันมาถวายเพื่อการก่อสร้างสังฆทานก็ตามทางวัดยังขาดไปเยอะผมมั่นใจว่าวันนั้น ทางวัดขาดเงินไปหลายหมื่นบาทแต่ว่าผมก็ยำจะขาดก็ไม่เป็นไรทั้งนี้เพราะว่าเป็นการสนองความดีของครูบาอาจารย์และก็เป็นการสนองการตั้งใจดีของมรดาท่านพุทธบริษัทที่ต้องการรมัสการหลวงพ่อปานถึงที่วัดถึงแม้ว่าหลวงพ่อปานจะมาอยู่จะสถานที่นั้นเป็นสถานที่ท่านสร้างเป็นสถานที่ท่านบวชอยู่เป็นสถานที่ท่านมรณ เป็นนอุศนความดีกรวมความว่าจดหมายนี้เป็นจดหมายดีขอขอบคุณคุณแอบดา่าขอให้ชื่อว่าคุณแอบด่านะไม่ใช่ด่าตัวหน้าได้เกรงใจว่าคุณแอบด่าเนี่ยแกจะได้รับผลน้อยไปด่ามาเงียบเงียบผมฉีดจดหมายก็เสียเปล่าก็เลยเอาจดหมายมาอ่านให้ท่านฟัง ว่ากำลังใจของคนในโลกนี้เป็นอย่างนี้ทุกคนยังคิดว่าขึ้นเชื่อว่าชาวโลกมีแต่ความทุกข์มีแต่ความเดือดร้อนถ้าเราไปหลงโลกคิดว่าเราจะมีความสุขเราก็จมปลังมแม่ว่าจมไม่ลงจงคิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของธรรมดาแล้วก็วัดกำลังใจว่าผมถูกด่าเอาคำด่ามาอ่านให้พวกคุณฟัง คุณมีความรู้สึกยังไงถ้าคุณเป็นผมคุณจะมีความรู้สึกยังไงคุณอาจจะคิดว่าต้องแก้แค้นถ้าแก้แค้นเนี่ยมันเพิ่มอารมณ์ร้่าร้อนนะถ้าอารมณ์เราคิดแค้นคนอื่นอยู่เพียงใดกำลังใจเราไม่มีความสุขการแก้แค้นไม่ใช่แก้แค้นส่วนตัวบุคคลผูดด่าขอให้สมญญาชื่อว่าคุณแอบดา่า ถ้าคุณจะแก้แค้งคุณทราบนะคุณแอบด่าคุณอยู่ที่ไหน <c oughs> คุณแอบด่าส่งหนังสือที่สถานีถ้าที่ไปนี่สำเซนย้ยตัวจริงๆอยู่ที่ไหนแต่ว่าตัวจริงๆเดิมทีเดียวอยู่บ้านหมอ้อมันก็ไม่ถูกบ้านหม้อสมัยนั้นไฟไหม้ไปหมดแล้วอาจจะไปอยู่สมเสนสีพญาสีกักพญาสีอะไรก็ได้ทั้งนั้นที่ไหนก็ได้ แต่คุณแอบดาจริงๆมีรูปร่างลักษณะเป็นยังไงคุณก็ยังไม่รู้จักเมื่อยังไม่รู้จักไม่แต่ตัวไม่แต่ชื่อเราก็ไม่รู้จักเราจะไปแก้แค้นยัที่ไหนถ้าคิดจะแก้แค้นมันก็อย่าเพิ่มความแค้นเป็นการรักษาความแค้นผูกความแค้นให้มากขึ้นวิธีแก้แค้นคือต้องทําลายเหตุของความแค้นนั่นคือกิเลสตกะกัตโศก วิธีทำลายความขั้นนาย่อยยับไปก็คือคิดว่ามันเป็นฮรรนดาของชาวโลกเราต้องดูพระพุทธเจ้าพระพุทธเจนะ้าน่ะท,ทรงเป็นอาชาริยะมนุษย์เป็นพระพุทธเจ้าแท้ๆอย่างถูกชาวบ้านเขาดา่าคนที่อาศัย,พ,พ,ย,ย,รศยพระพุทธเจ้ากินด่าพระพุทธเจ้าอย่างสุภิยะปรีพาชกอาศัยพระพุทธเจ้ากินแท้ๆ พระพุทธเจ้าไปไหนก็ติดตามไปพระบิณฑบาตก็เดินตามพระชะาวบ้านก็ใส่บาตรด้วยแกยังนั่งดา่าพระพุทธเจ้าได้ตลอดคืน <c oughs> แล้วคนประเภทนี้จะถืออะไรเป็นสาระพระพุทธเจ้าฟังแล้วพราก็ไม่ทรงโกรธพระเสด็จเทือนใจมากราบทูลพระพุทธเจ้าทรงทราบยิได้ทรงยับยั้งวิญญาสนใจคำนินทานและสรรเสริญวางทิ้งไป พิจนาดูตัวเราว่าคําด่าของเขาอันไหนบ้างที่ตรงตามความเป็นจริงอย่างที่คุณแอบด่ามานี่มองแล้วไม่เจอความจริงสักอย่างใช่ไหสะเทือนอะไรเรื่องผู้หญิงยิงเรือนี่ผมยกยอดแต่คนอาจจะเข้าใจว่าผมไปยุ่งกับผู้หญิงก็ได้แต่ใครมาใครไปผมถือเป็นกันเองเสมอถทอมพวกเดียวกัน แต่กำลังใจของผมอีนั่นหนึ่งใครจะทราบถ้าผมยุ่งจริงๆผมรวยจริงๆก็คงจะไม่ยากจนอย่างเงียกอย่างเวลานี้ผมออกจากวัดไปไหนผพรไม่เคยมีเงินมีเงินติดตัวไปมากอย่างเก่งจริงๆเวลาที่ย้ายออกมาจากวัดุมคงมาป่วยผมมีตังค์ไม่ยี่สิบาทยี่สิบาทเท่านั้นเองเป็นเงินก้นถงอรบมบันดาเพื่อนพูทธบริษัท,ทวรวมความว่าทุกคนเลิก อย่าไปสนใจกับคำด่าพิจารณาความดีของช่างชั่วของตรงเองดีกว่าเสียงพาะว่าแย่จมูกก็คัดวัดก็หนักขอยุติเวลเรเพียงเท่านี้เข้าความสุขสวัสดิ์วิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลยงมีแดบันดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนวิสทธรสมณีรับฟังทุกท่านสวัสดี